มาใครมีปืนให้ผมสักกระบอกหน่อยครับ
ไม่ได้หยิบมาเลย
อ๋อสรุปมีมีมีกันคนละกระบอกเหรอ
อย่า
เอ้ยติดเหล็กได้ไงวะ
พี่พี่มีปืน
มีปืนพี่อยู่ไกลใช่ไหมล่ะ
อุ้ย ล้ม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 
ล้ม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 พี่ล้ม
เต็มหัวเลย
ขมับเลยเมื่อกี้เลือดเลือดพุ่งเลย
<laughs> เต็มหัวเลยเต็มหัวเลย
ไม่ได้อยู่คนเดียวเหรอ
เดี๋ยวผมขึ้น ไม่แน่ใจพี่เดี๋ยวผมจะขึ้นตึกอีกอีกอีกตึกหนึ่ง
<coughs> เดินเช็คกันดีๆนะ
อักมา
ไปช้าๆนะ
ไปเลยน้องชาย
หรือไม่ก็เปิดไมค์คุยกันมันก็ได้ เปิดไมค์แล้วก็อ้าขึ้นไปอ่ะ
<laughs>
<laughs> ข้างบนข้างบนพี่ได้ยินเสียงข้างบน
แสดงว่าแม่ง
ดาดฟ้าไม่เห็น
รอเล็งเปล่าวะ
โหต้องเร่งอยู่แล้วแหละ
เล็งรอเลยเหรอ
เออแต่ไม่ ไม่ไม่ขึ้นขึ้นไปเตรียมคือเตรียมกดกดคลิกเลยนะ
ใช่
โอเคถ้าถ้าลูกไม่แจมก่อนนะพี่นะมันมันมันคลิกอยู่แล้วถ้าลูกไม่แจม
หันปุ๊บกดคลิกรอเลย ไม่แจมหรอกถ้าปืนไม่พังเซิร์ฟนี้ไม่มีคำว่าแจมลูกอ่ะ
รีโคบมี ปิดประตู คิดว่าถ้าเปิดประตูไปแล้วโดนแน่เลย
เปิดแล้ววิ่งมาทางขวาเอาหนึ่งเปิดแล้ววิ่งทางขวา
วิ่งขวาใช่ไหมครับขวานะ
เปิดแล้วเอาเดี๋ยวอย่าอย่าไม่ต้องเข้าอ่ะอยู่ไปไปทางขวาเออเปิดเลยพี่เปิดพี่ก่อนเปิดเลย
อ๋อ
โอเค
มีสองประตูให้เลือกอีก What
อ่ะเปิดเปิดเปิดนี่ก่อนอันนี้อันนี้ แล้วลงไปทางขวา โอเค
โอเคเคลียร์ ต่อไป
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ห้องนี้
อยู่ข้างบน
ครับแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
ผมว่ามันอยู่ข้างบน
อ่ะเปิด
จ๊ะเอ๋
ปึ๊บ
ดิสหรือเปล่าวะ
เป็นไปได้
ยิงเช็คยิงเช็ค
เคยเจอคนดิสไงเซิร์ฟนี่แหละ
ไม่มีมีทางขึ้นอีกพี่
น่าจะดิสแล้วอะ ลักษณะนี้ ไปเลย
วิ่งไป
แบบวิ่งวิ่งห้ามหยุดนะห้ามหยุดนะวิ่งไปเลย
ขึ้น
วิ่งเลย
สวย
สวย
พี่โจเบลดพร้อมยังเนี่ย
ตายตาย
สวย
ตายแล้วไม่ต้องซ้ำขนาดนั้น
อ่ะ
<laughs>
โอเคโอเค
ไอไอ
นั่งลงดินั่งลงดินั่งลงดิอย่าหัวแตกกันไง
ที่ไอตัวไอตัวนี้ใช้ไม่ได้
เอ้ย
เขาอยู่ บี เอ็ม ซี กันเหรอ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว
หืมใครยิง
ครับเฮ้ย
บี อาร์ ซี
เยอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อาร์ ซีหนึ่งวอ อาร์เอล
อันนี้อันนี้คือแบบจังหวะสามสามชาติไหมพี่ถูกไหม
อืม
อื
โยนลงมา
ม มัน กรูเอาเอาอีกเอาอีกได้ไหมพี่ขอแบบเลกเก้เลกเก้
อ๋อเป็นเห็นนัดแล้วด้วยเป็นเห็นนัดแล้วด้วยว่ะ โอเค
สัตว์นึกว่าคนในซอมบี้อะไรไปยืนอยู่บนตึก
แล้วมันยิงแก๊สพี่ใส่ผม
<laughs>
เดี๋ยว
เราเปิดปฏิบัติการจิตวิทยา
สองตัวสองตัวใส่หมวกก็ไม่
เออ
ใช่ใช่สองตัว
ใส่หมวกใส่หมวกก็ไม่ใส่หมวก
ได้ได้
มันใส่หมวกธรรมดาหนึ่งตัวกับใส่
อ๋อเห็นละเมื่อกี้เมื่อกี้ภาพไม่โหลดเห็นอยู่สองตัวนั่นแหละยืนเล็งอยู่ไปทางไปทางพี่
สีดำ ทางพี่
พี่โจ
ใช่ใช่ขาดไปแล้วพี่ใช่
ย้ายย้ายแล้ว
สองตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย ภาพไม่โหลด <laughs> ยืนลอย <laughs> มันเห็นปืนผม
นี่ข้างบนสุดข้างบนสุดเห็นหัวเลยนี่ข้างบนสุดเห็นหัวของจริงพี่เห็นแต่ต่ำมากเลย เห็นหัวจะไปมาเนี่ยเนี่ยมองอยู่เนี่ยเห็นไหมที่พี่มากับข้างบน
เรียบร้อย mark บัง เห็นแล้วครับเห็นแต่ mark
เออเออเออ อ๋อพี่เอามาออกพี่เอามาออก เนี่ยยึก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 ดูเนี่ยยึกยึกยึกมุมมุมดูอยู่เนี่ย
<laughs> มุมนี้ไม่เห็นเลยครับเดี๋ยวยิงสุ่มๆเข้าไปแล้ว
อือฮึ อือฮึ ลองยิงสุ่มๆเออเดี๋ยวให้มันมอง ไปพอ โบ๊ะเข้าหัว หัวเจ็บ
ว้าว <laughs> เจอละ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 อยู่อยู่อยู่ตรงผมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็หาเหลี่ยมอ่ะไอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหาเหลี่ยมว่าไปยิงตรงไหนว่าตรงไหนว่ามอง
วิ่งละวิ่ง
เออมามาตรงนี้ช่วยดูทางทางขึ้นให้อยู่ตรงสะพานอ่ะ พอเห็นอยู่
พอแล้วมั้งเจ็ด
ว่าน่าจะพอได้แล้วครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเห็นแสงเองไม่ใช่หรอ
เอาไอ้เหี้ยผีเตะกูตกโลกอีกอ้อย
เฮ้ยเงียบไปเลยวะ
ซอมบี้ป่าวะเมื่อกี้ยิงที่ยิงเล่นไปอะซอมบี้วิ่งมา แล้วมันไม่เห็นผมแล้วมันเดินเหยียบผมแล้วผมจมดินอะไร มาละ มาละบีมาละ
กี่โมงวะ หนึ่งนาทีอ๋อ
ทำไมทำไมต้องกินเป็นเวลาเลย
อะไรนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมต้อง
ไอ้เหี้ยซอมบี้ ไอ้เหี้ยซอมบี้ก็ตีไอ้เหี้ยนั่นก็ยิง
เนี่ยไมค์ผมโดนแบนอีก
คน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 
ไม่ถ้าพูดอะพูดไปเลย
ตรงไหนพี่ตรงไหน ตำแหน่ง
เช็ดน้ำตาและมอง
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
ตรงไหนพี่
แต่วะ
ตำแหน่งสิ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะไม่ไหน
มาร์คมาร์ค
มาร์กเร็ว ไป มันวิ่งไปชาร์จมันวิ่งท้ายสิง
เอะ เหรอ
อ๋อ อ แต่พี่สิงห์ยังไม่ยัง
มันวิ่งมาจากตึกสูงมันวิ่งจากตึกสูง มันวิ่งจากตึกสูงมา
โอเค
ไอ้สิงก็นั่งเบ้อเลยอะ เหรอ
เอ้ย
บอกคนคนกัจะพูดสิง
ยิงเปลี่ยน
แต่ผมอยู่ใกล้ๆพี่สิงห์น่าจะทำไมผมไม่เห็นเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันวิ่งมาจากข้างบนเลยพี่เห็นตอนแรกพี่ดูว่าซอมบี้ พี่เลยไม่ได้เอะใจพี่กินขนมอยู่เว้ยไอ้ยี่แป๊บเดียวมันวิ่งผ่านบ้านพี่ไป
แล้วมันรู้ได้ยังไงอะ
ตรงไหนตรง
ต้องก้าวพร้อมปะเนี่ย วันนี้วันนี้ไม่หลับก่อนนะ
ไม่มีอ่ะกูส่งไปแล้วไปเลยเดียว
ไม่ไม่ผมได้มาสองชุด
เฮ้ย แจ่มมาเลยทีเดียวเชียว แตงอีก แจ่มโบ๊ะแจ่มเบ๊ะ โบ๊ะ
แบ็คปัก
เอาน้ำดับไฟด้วยบน
เนี่ย ติดเชื้ออีกแล้วเนี่ย
เพิ่งหาย
มัน
หมดเลย
หรือเปล่า
หนาวหรือเปล่ามันหนาวหรือเปล่าดูก่อน
เอออากาศมันฝนมันตกใช่
ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว
ฝนมันตกไง
ผมมีฮีทแพ็ค ผมมีฮีทแพ็ค
เฮ้ยโหด ฝนมันตก
มันงั้นอาจจะร้อนเกินแล้ว
ไม่ไม่อุณหภูมิคงที่ มนุษย์นี่ไงพี่ เห็นปะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงของผมไง
เฮ้ย อ๋อสองตัวเหรอ
ใช่เลย มัน
พอเหรอ
เอ่ออ่ากับดักปลาครับ
เฮ้ย แบบแบบแบบพุ่มหญ้าเลยนะครับเนี่ยคือแบบ นั่งพอนั่งจุ่มกันแล้วคือมันเป็นแบบพุ่มหญ้าแบบเออใช่ใช่แบบเป็นก้อนเดียวกันเลยครับ
<laughs> เออแล้วเปิดภาพไทยโหง
เป็นพุ่มเลยอะเอ้ยเนียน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  เนียนมากเลย
<laughs> แต่ไม่เรียนสมวกอ่ะ
เออไม่เนียน
<laughs>
เอ่อ สวัสดีครับคุณเจษฎาครับไม่ทราบว่าพัสดุของท่านต้องวางไว้ที่ไหนครับ
วางไว้ เอ่อ ยะลายะลา
เอ่อได้เลยครับผมทางเราได้ตรวจสอบแล้วนะครับคุณได้สั่งกางเกงในมือสองมา
<laughs>
เอ่อ
เอ้ยเว้ย
ไม่ใช่มีคราบด้วยปะเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุณสั่งมาทำไม เอ่อมันมีขี้ติดอยู่ครับ ส่วนคาบอเนกประสงค์สีขาวนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นชานมหรือว่า
ชาไทยชาไทย
คาราเมลอะไรหรือเปล่าอ๋อครับผม
ชาไทย
เอ่อไม่ต้องเซ็นรับรองนะผมวางไว้หน้าบ้านที่ตะกร้านะครับเอ่อมีน้องหมามองอยู่นะครับ
กูต้องมานั่งฟังเฮียเลย
เออ
<laughs>